ท่านผู้นั้นขงเบ้งใช่หรือไม่
ใช่แล้ว
ได้ยินชื่อท่านมานานวันนี้มีบุญได้พบ ท่านเองรู้การควรการไม่ควรเหตุใดจึงยกทหารมานี่รุกรานพวกเรา
ข้าทำตามรับสั่ง มากอบกู้แผ่นดิน
<laughs> ฟ้าดินเป็นใจให้กับผู้ที่มีธรรมบารมีเท่านั้น นี่เป็นหลักธรรมชาตินะ
โจยอยล้มล้างราชวงศ์ฮั่น ถือเป็นคนมีธรรมะเหรอ
อืม พวกโจรผ้าเหลืองนะ กำเริบเสบสารจนบ้านเมืองน่ะรับซ้ำรับสายกันไปทั่วราษฎรเดือดร้อนกันทั่วหน้า สมัยพระเจ้าโจโฉปราบโจรกบฏราบคาบหมดสิ้น เหล่าราษฎรแซ่ซ้องสรรเสริญ ไม่ได้ใช้อำนาจข่มเหงเหมือนดังสวรรค์ประทานให้ และครั้นเมื่อถึงสมัย พระเจ้าโจผีสืบราชสมบัติก็ทรงตั้งอยู่ในราชธรรม ทรงปกครองทุกเหล่าแว่นแคว้น นี่ไม่ใช่สวรรค์เป็นใจหรอกเหรอ ท่านมีความสามารถความมุ่งหวังยกตนเทียบคนโบราณแต่เหตุใดจึงชอบทำอะไรฝืนกฎฟ้าดินนักล่ะไม่เคยได้ยินรู้ว่าคล้อยฟ้าดินรุ่งขืนฟ้าดินดับ แคว้นบุยของเราเข้มแข็งเกรียงไกรทหารพรักพร้อม อันพวกท่านเปรียบเสมือนดังแสงหิ่งห้อยหรือจะสู้แสงจันทร์กระนั้นเหรอ หากว่า ท่านยอมภักดีสวามิภักดิ์ก็ยังจะได้ดิบได้ดี ดีต่อทุกฝ่าย มันไม่ดีดอกเหรอ
<laughs> เดิมข้าคิดว่าขุนนางแผ่นดินฮั่นอย่างท่านเนี่ย คงเจรจาต่อหน้าทหารทุกคน อย่างมีปัญญา ไม่นึกเลยว่า จะพูดจาจ้วงจาบหยาบช้าเช่นนี้
อืม
ขอให้ทุกท่าน ฟังข้าพูดสักคำ สมัยพระเจ้าเฮียนเต้เลนเต้ บ้านเมืองเสื่อมสุดเพราะพวกขันที ทำจนบ้านเมืองระส่ำระสายไปทั่ว หลังปราบกบฏ ตังโตะลิฉุยกุยกีคิดการทรยศ จับตัวฮ่องเต้เข็นฆ่าชาวบ้าน ดังนั้น พวกไร้ปัญญาหน้าซื่อใจคดจึงพากันเป็นใหญ่เสวยสุข พวกเหี้ยมโหดเหล่านี้พากันเป็นใหญ่ พวกสุนัขรับใช้ก็ได้ดิบได้ดี ทำให้บ้านเมืองเสื่อมทรุดอย่างหนักทวยราช เดือดร้อนกันทุกหย่อมย่า บ้านเมืองวิกฤตเช่นนี้ ท่านอองลอง ทำอะไรบ้างล่ะ
อืม
ชีวิตของท่านอองลอง ข้าเองก็พอจะรู้อยู่บ้าง บ้านเดิมอยู่ติดชายทะเลเมื่อได้มาเป็นขุนนางก็ควรช่วยเหลือบ้านเมืองสร้างความรุ่งเรือง แต่นี่กลับไปช่วยโจรแย่งชิงอำนาจ โทษนี้หนักนัก กรรมต้องตามสนอง
เจ้า เจ้าขงเบ้งหน้าโง่เจ้าบังอาจ
หุบปาก เจ้าไร้ยางอาย ไม่รู้หรือคนทั้งแผ่นดินต่างอยากฉีกเนื้อเจ้า ยังกล้ามาทำปากเก่ง สวรรค์ไม่ได้ให้สิ้นแผ่นดินฮั่น เล่าปีทรงสืบราชสมบัติครองเมืองเสฉวน
โอ้เขาเขาด่าท่านอองลอง
พระเจ้าเล่าเซียนทรงรับสั่งให้ข้าปราบโจรเจ้าก็แค่ขุนนางสอพลอรู้แต่รักตัวกลัวตายหวังเสวยสุขยังกล้าบังอาจมาอ้างฟ้าดินต่อหน้าข้า เจ้ามันคนไทยโจรปล้นชาติ
โอ้
แม้จะต้องสิ้นใจตายในวันนี้
อ๋อ
ข้าอยากรู้ว่าเจ้าเองมีหน้าไปพบบุรพกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่นหรือ
เขาด่าท่าน
ข้า ก็ก็
โอ้โห
ไอ้ข้าสองเจ้า
โอ้โห
อยู่จนแก่ปูนนี้แล้ว ยังไม่มีความชอบสักอย่างรู้แต่เล่นลิ้นลมปากช่วยโจรปล้นชาติ สุนัขขี้เรือนอย่างเจ้า
เจ้า
ยังกล้ามาเห่าหอนต่อหน้าข้าอีกเชียวเหรอ
ท่านอองลอง เย็นไว้ อ๋อท่านอองลองอุ้ย
เจ้า
ข้าเกิดมาไม่เคยพบเห็น
เจ้า
คนไร้ยางอายสิ้นดีเช่นเจ้า
เจ้าอ่าอ่า
ท่านอองลอง ฮะ
ว้า
ท่านอองลอง ท่านอองลองอ้าว โอ้โห อ่ะด่าซะหงายท้องเลยอุ้ยท่านอองลอง ท่านอองลองแน่ จะมารู้ว่าเขาด่าอีกท่านอองลอง ฮะอ้าว ท่านอองลองท่านอองลอง
เป็นไงบ้าง
ท่านอองลอง ด่าช็อกเลย โอ้